ในชีวิตของเซี่ยเหลียนเขาแทบจะไม่เคยแตะต้องของพรรค์นี้เลย รับมาก็หลับหูหลับตาเขย่าอยู่ครู่หนึ่งทั้งยังต้องแสร้งทำเป็นชำนิชำนาญ เขาเขย่าพลางเงยหน้าขึ้นมองหลางเซียนชิวที่ห้อยอยู่ด้านบนไปด้วย หลางเซียนชิวก็เบิกตากว้างมองเขาตาปริบๆอย่างซึ่งยังดีที่อีกฝ่ายไม่ได้ตะโกนอะไรออกมา เห็นสีหน้าของเขาแล้วเซี่ยเหลียนก็นึกอยากจะหัวเราะออกมาใจจะขาดแต่ยังคงอดกลั้นไว้หลังจากเขย่าอยู่นานมาก ในที่สุดก็หยุดสายตานับไม่ถ้วนจ้องมองถ้วยลูกเต๋าในมือเขาเขม็งเซี่ยเหลียนเองก็รู้สึกว่าถ้วยลูกเต๋าใบเล็กๆนี้ ดังจะหนักขึ้นมาหลายเท่าไม่รู้ว่าควรจะเปิดถ้วยท่าใดดีจึงจะถูกต้องขณะที่เขากำลังเตรียมจะเปิดเผยแต้มที่ได้นั้นเอง ดารุณีน้อยก็กล่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช้าก่อนเจ้าค่ะ เสี่ยเหลียนกล่าวถามว่ามีอะไรหรือท่านเจ้าเมืองกล่าวว่าถ้าเขย่าถ้วยของท่านไม่ค่อยถูกต้องดารุณีนางนั้นกล่าวเสี่ยเหลียนคิดในใจแท้ก็เป็นท่าถูกต้องอยู่ด้วยจริงๆหรือนี่หรือว่าที่เมื่อก่อนดวงการพนันข้าไม่ดีเป็นเพราะท่าไม่ถูกเช่นนั้นขอถามท่าแบบใดจึงเป็นท่าที่ถูกต้องเขาถามอย่างใฝ่รู้ท่านจึงบอกว่าเชิญท่านเข้ามาท่านจะสอนให้เจ้าเองการุณีนางนั้นตอบ ได้ฟังเช่นนั้นพวกผีทั้งหลายในบ่อนพนันก็พากันสูดปาก เสี่ยเหลียนได้ยินผีบางตัวกล่าวพึมพำท่านเจ้าเมืองจะสอนเขานี่กับเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนพวกนี้คงใกล้จะตายแล้วกระมัง ท่านเจ้าเมืองคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ยเออคนผู้นี้เป็นใครเหตุใดถึงต้องสอนเขา ถ้วยลูกเต๋าอะไม่ใช่แค่เขย่าเขย่านะว่าไอ้หนูแบบนั้นหรอกนะฮ่าฮ่ายังมีท่าถูกต้องด้วยเหรอ เสี่ยเหลียนเกิดคำถามนี้ในใจเช่นกันดรุณีนางนั้นผายมือเชื้อเชิญเขาไปยังหน้าบ้านแล้วกล่าวว่าเชิญ เสี่ยเหลียนจึงกอดถ้วยลูกเต๋าไม้สีดำเดินเข้าไปหยุดยังหน้าม่านผ้าโปร่งสีแดงขยับไหวเบาๆแลเห็นเงาร่างในชุดแดงอยู่รำไรผู้ที่อยู่หลังม่านยืนอยู่ตรงหน้าเขานี่เอง ห่างกันเพียงครึ่งช่วงแขนเท่านั้น เสี่ยเหลียนกั้นหายใจสักพักมือข้างหนึ่งก็แหวกลอดรอยแยกของม่านแดงที่ทับซ้อนกันออกมาก่อนจะทาบทับบนหลังมือของเสี่ยเหลียนที่โอบประคองถ้วยลูกเต๋าใบนั้นอยู่ นี่เป็นมือข้างขวาซึ่งเรียวยาวและขาวจัดเห็นข้อนิ้วได้รูปชัดเจนนิ้วกลางพันไปด้วยด้ายแดงเส้นหนึ่ง เมื่อตัดกระถ้วยสีดำเป็นมันเงาก็ยิ่งขับเน้นให้สีขาวนั้นดูขาวจัดสีแดงยิ่งแดงเจิดจ้าขึ้นไปอีกเสี่ยเหลียนก็ค่อยช้อนตาขึ้นมอง <coughs> ด้านหลังผ้าโปร่งซึ่งดูราวกับม่านหมอกสีแดงเด็กหนุ่มผู้หนึ่งอายุประมาณสิบแปดสิบเก้ายืนอย่างเงียบเชียบไม่เอ่ยวาจา เป็นซานล้างจริงๆเขายังคงสวมชุดแดงยิ่งกว่าใบเฟิงผิวขาวผ่องราวกับหิมะยังคงเป็นใบหน้าอ่อนเยาว์ที่สุดแสนจะงดงามเจิดจ้า จนไม่อาจจ้องมองตรงๆใบหน้านั้นอยู่ เพียงแต่โครงหน้าดูชัดขึ้นกว่าเคยความอ่อนใสแบบเด็กๆหายไปดูสุขุมลุ่มลึกยิ่งขึ้น หากจะบอกว่านี่คือเด็กหนุ่มแต่ก็กล่าวได้อีกเช่นกันว่านี่คือบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง แววดิบเถื่อนดุดันที่วางคิ้วไม่ได้ลดทอนกลับยิ่งเด่นชัดกว่าเดิมในตายังคง เจิดจรัสประหนึ่งดาราพร่างพราวทอดสายตาแน่วแน่จับง่องมองเซี่ยเหลียนโดยไม่เบนไปทางอื่นเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงจะเจิดจรัสดุจดาราทว่ากลับมีเพียงตาซ้ายข้างเดียว ส่วนตาอีกข้างหนึ่งนั้นปกคลุมด้วยแผ่นปิดตาสีดำผ้าโปร่งสีแดงแย้มออกเพียงเล็กน้อยจากตำแหน่งที่ยืนอยู่มีเพียงเซี่ยเหลียนที่มองเห็นผู้ที่อยู่หลังม่านได้ทั้งผีและบรรดาคนอื่นในห้องโถงใหญ่ล้วนถูกตัวเขาบดบังไว้มองเข้ามาไม่เห็นและแน่นอนว่าไม่มีผู้ใดกล้ามองซอกแซกด้วยเช่นกันตาซ้ายแค่นั้นจับจ้องเซี่ยเหลียน ซึ่งเซี่ยเหลียนเองก็จ้องเขาจนเหม่อไปเล็กน้อยโฉมหน้านี้ของหวาเชิงไม่เพียงดูโตขึ้นมาอีกสองสามปีตัวซ้ำก็สูงขึ้นด้วยเมื่อก่อนเวลาเซี่ยเหลียนมองหน้าเขาก็พออยู่ในระดับตามองตาแต่มาตอนนี้ต้องแหงนหน้าขึ้นมองเสียแล้วจ้องกันอยู่ครู่ใหญ่หวาเชิงก็เอ่ยปากช้าๆเขากล่าวเสียงแผ่วว่าท่านจะแทงสูงกว่าหรือต่ำกว่าเสียงนี้แผ่วเบาทุ่มลึกน่าฟังเสี่ยเหลียนพลันได้สติกลับคืนมาอันที่จริงจะสูงหรือต่ำคงให้ผลเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรแตกต่างเขาจึงตอบว่าสูงกว่า หวาเชิงกล่าวว่าได้ข้าทอดก่อนมือซ้ายของเสี่ยเหลียนประคองใต้จานรองถ้วยลูกเต๋าอยู่มือขวากดฝาถ้วยทรงกลมไว้หวาเชิงยืนอยู่ตรงหน้ามือขวาของเขาทาบมือซ้ายของเสี่ยเหลียนพาเขาเขย่าเบาๆทีหนึ่งและเปิดฝาออกที่เห็นบนจานรองก็คือลูกเต๋าสองลูกนั้นลูกหนึ่งออกหกแต้มอีกลูกหนึ่งออกห้าแต้ม หลางเสียนชิวที่ติดค้างอยู่ข้างบนเพดานมองลงมาเห็นอย่างชัดเจนพอเห็นว่าเขย่าทีเดียวออกสูงถึงเพียงนี้จึงเบิกตากว้างอย่างอดไม่อยู่ไฉนเป็นเช่นนี้ไปได้เขากล่าวอย่างตะลึงลาน เขย่าแบบนี้ท่านลองดูหวาเชิงคลายมือเล็กน้อยพลางบอกเสี่ยเหลียน เสี่ยเหลียนจึงลองเขย่าสองทีโดยทำท่าแบบเดียวกับเขาหวาเชิงกลับกล่าวว่าไม่ถูกต้อง แม้จะเป็นการติงว่าที่เสี่ยเหลียนทำนั้นไม่ถูกหากน้ำเสียงกลับอ่อนโยนยิ่งนักทั้งใจเย็นอย่างถึงที่สุดพูดพูดไปมือของหวาเชิงเข้ามาทาบซ้อนใต้มือข้างอยู่ก้นถ้วยของเขาอีกครั้งขณะมือซ้ายก็ยื่นออกมาประกบทับมือขวาของเสี่ยเหลียนวางอยู่บนฝ่าถ้วยลูกเต๋าพร้อมกับกล่าวเบาๆว่าแบบนี้นะตัวเอง เช่นนี้หลังมือทั้งสองข้างของเสี่ยเหลียนจึงถูกฝ่ามือหวาเชิงกุมอยู่จุดที่ผิวหนังสัมผัสกันให้สัมผัสแตะกันให้สัมผัสอุ่นระมุนราวกับเนื้อหยกแต่เกราะข้อมือสีเงินที่งามประณีตคู่นั้นกลับเย็นเฉียบประดุจเหล็กกล้าหวาเชิงดูจะระมัดระวังอย่างมากเพื่อให้มัน แตะโดนเสี่ยเหลียนสองมือของเขาประคองสองมือเสี่ยเหลียนไว้และเขย่าถ้วยอย่างไม่เร็วไม่ช้านัก หนึ่งทีสองทีสามทีกรุกกรุกกักกักกิ้ง ลูกเต๋าสองลูกกลิ้งกระทบกันพราบันอยู่ถ้วยไม้สีดำส่งเสียงดังใสกังวานแต่การเขย่าเบาๆเช่นนี้ กลับทำให้ฝ่ามือและหลังมือเสี่ยเหลียนชาขึ้นมาเป็นระลอกความรู้สึกชานี้ ยังแล่นปราดไปตามท่อนแขนก่อนจะลามกระจายไปทั่วร่างกายระหว่างที่เขย่าอยู่เสี่ยเหลียนช้อนตาขึ้นมองโดยไม่ตั้งใจจึงพบว่าหวาเชิงไม่ได้มองถ้วยลูกเต๋าเลยแต่กำลังจ้องมองตนไม่วางตาโดยที่มุมปากยกขึ้นน้อยๆเสี่ยเหลียนจึงอดยิ้มไปกับเขาไม่ได้แต่แล้วก็นึกได้ว่ายังมีคนและผีมากมาย ทั้งด้านบนและด้านล่างจ้องมองอยู่จึงหุบยิ้มทันควันก้มหน้าศึกษาท่าทางการวางมือของหวาเชิงพลางถามว่าทำแบบนี้หรือ มุมปากหวาเชิงยัง หยักลึกขึ้นไปอีกถูกต้องทำแบบนี้พอเห็นเสี่ยเหลียนขยับด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยมเขาก็กล่าวว่าลองเปิดดูไหมเสี่ยเหลียนจึงเปิดฝาออกเห็นว่าลูกเต๋าสีขาวสองลูกมันจานออกสามทั้งคู่สามแต้มทั้งสองลูกนี้ถือเป็นความสำเร็จชวนตะลึงระดับสถานฟ้าสะเทือนดินแล้วในใจเสี่ยเหลียนราวกับมีสายลมวสันต์พัดผ่านคิดในใจว่าหรือว่าข้าจับเคล็ดได้แล้วจริงๆแต่ต่อให้เป็นผลสำเร็จชวนตะลึงหกแต้มยังต่ำกว่าสิบเอ็ดแต้มอยู่ดีเขากระแอมเบาๆทีหนึ่งขอโทษข้าแพ้แล้ว แต่หวาเชิงกลับกล่าวว่าไม่ต้องห่วงตานี้ไม่นับตอนนี้ข้ากำลังสอนท่านอยู่เอาใหม่ หลังกล่าวประโยคนี้ออกมาไม่ว่าเป็นหลางเซียนชิวหรือสือจิงเสียนก็อ้าปากค้างไปแล้วทั้งคู่บรรดาภูตผีที่อยู่ในห้องโถงต่างยิ่งปากอ้าตาค้างหนักกว่าพากันกล่าวอย่างงุนงงท่านเจ้าเมืองเป็นอะไรไปวันนี้ข้านึกว่าท่านเจ้าเมืองจะสั่งสอนเขาให้เห็นดีฮะฮะฮะปรากฏว่ากลับสอนเขาจริงๆเลยเนี่ย ตานี้ยังไม่นับได้ด้วยเล่นแบบนี้กันได้หรือ ตานี้ก็บ่นับแล้วเมื่อไหร่มันจะนับเรา ดูท่าว่าวันนี้เจ้าเมืองจะอารมณ์ดีจริงๆนะเนี่ยปัดโถย หวาเชิงเลิกคิ้วซ้ายขึ้นดารุณีอยู่ด้านนอกกล่าวทันทีโปรดอยู่ในความสงบทุก ทุกผีท่านทุกท่านผีโปรดอยู่ในความสงบทั้งห้องโถงจึงเงียบกริบในบัดดลถึงแม้ไม่มีใครพูดอะไรแต่สายตากลับซอกแซกยิ่งกว่าเดิมหวาเชิงหัวเราะร่วนก่อนจะกระซิบถามด้วยเสียงอ่อนโยนข้างหูลองอีกครั้งไหม คงเพราะในบ่อนพนันมีทั้งผีและคนอยู่มากเกินไปซี่เหลียนเลยรู้สึกว่าแก้มร้อนเผาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกได้สิ จากนั้นเขย่าอีกสองทีเสียงลูกเต๋ากลิ้งครุกครุกพอนี้พอเปิดฝาออกกลับเป็นสี่แต้มทั้งสองลูกเห็นอย่างไรสูงอีกหน่อยแล้วใช่หรือไม่หวาเชิงถามแม้จะรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเสื้อเหลียงก็ยังคงพยักหน้าก็สูง ขึ้นมานิดหน่อยทำได้ดีมากฝึกต่อ เขาให้กำลังใจเช่นนี้แต่ไม่รู้ทำไมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักที่ฟังดูคลุมเครือดังแว่วมาจากรอบทิศทางฟังจากเสียงแล้วเหมือนจะเป็นผีสตรีเสี่ยเหลียนเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตกลงแล้วท่าใดกันแน่จึงจะเป็นท่าที่ถูกต้อง ทีแรกเขาก็ยังตั้งอกตั้งใจศึกษาว่าหวาเชิงนั้นวางมืออย่างไรเขย่าเร็วเขย่าช้าเท่าใดขณะตอนนี้กลับปล่อยหวาเชิงเป็นฝ่ายกุมมือเขาเขย่าโดยได้แต่ทำตามมาอย่างมึนงงระหว่างที่เขย่าขยับไปเกิดความคิดหนึ่งรุนแรงขึ้นทุกขณะเสี่ยเหลียนนึกในใจว่าซ่านหลางคงไม่ได้กำลังเปราะเอาใจข้าอยู่หรอกนะ ส่วนหลางเสียนชิวที่มองอยู่จากข้างบนมาตลอดคงจะรู้สึกเหมือนกันจึงกล่าวอย่างอดอยู่ท่านไม่ต้องเขย่าแล้วเขากำลังหลอกลวงท่านอยู่แน่ๆถ้าถึงมันถูกต้องมันมีที่ไหนกันเขาต้องโกงอย่างแน่นอน เขาตะโกนเสียงดังเช่นนี้สือชิงเฉียนพลันเอามือปิดปากอีกครั้งบรรดาผีให้อยู่ข้างล่างส่งเสียงโห่เป็นการใหญ่ระกมปาลูกเต๋าขึ้นไปใส่หลางเสียนชิวพลันระวันพรางส่งเสียงเอะอะโวยวายลั่นเจ้าเด็กไม่รู้ประสาอย่ามาพูดจามั่วซั่วเจ้าหูอะไรหนวกหูอะไรเช่นนี้เขากำลังดูถึงตอนเด็ดกันอยู่เลยนะเต้าจางท่านนั้น ทำตามท่าทางท่านเจ้าเมืองสอนแต้มที่ออกแต่ละครั้งก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยนี่เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน เต้าจางท่านนักพจน์ท่านนั้นนะเนาะใช่แล้วใช่แล้วเจ้าจะเข้าใจอะไรหลางเสียนชิวกล่าวอย่างมโหพวกเจ้าพวกเจ้ามันสุมหัวกันโกหกหน้าด้านหน้าโอ้ยเจ็บ จู่ๆเขาก็หุบปากหน้าแดงกรามที่แท้ผีสตรีอยู่ด้านล่างสองสามตนได้กระดกสายคาดเอวที่ห้อยยาวลงมาของเขาเสียเต็มแรง น้องชายเลิกโวยวายเสียทีหากพูดจาเหลวไหลอีกพวกพี่สาวจะกระชากกางเกงเจ้าลงมาแล้วนะ แหลบแหลบ หลางเฉียนชิวไม่เคยถูกข่มขู่ลักษณะนี้มาก่อนทำเอาโมโหจนพูดไม่ออกพวกเจ้าพวกเจ้า ถูกพวกผีรุมซ้อมยังพอว่าแต่ถูกกระชากกางเกงในลงมาแล้วก็ในฐานะเทพบูประจำทิศ คงได้เสียหน้าครั้งมโหฬารเป็นแน่แท้คราวนี้หลางเชียนชิวจึงไม่กล้าพูดมากอีกเสี่ยเหลียนเงยหน้าขึ้นเห็นเขาพยายามส่งสายตามาให้ตนอย่างสุดชีวิตรู้สึกทั้งขำและสงสารอยู่ในทีเขาได้แต่ก้มหน้าลงมาก่อนจะกล่าวเสียงเบากับหวาเชิงว่าซานหลางได้ยินเขาเรียกน้ำเสียงเช่นนี้หวาเชิงก็หัวเราะอย่าไปสนใจเขาเรามาต่อกัน เสี่ยเหลียนจนใจได้แต่ประคองถ้วยลูกเต๋าแล้วเขย่าเขย่าอีกสองทีไม่ผิดไปจากที่คราวนี้ทอดออกมาได้ห้าทั้งสองลูกเห็นเช่นนั้นพวกผีก็ยิ่งนึกสนุกยิ่งแกล้งหลางเซียนชิวเป็นการใหญ่เห็นหรือไม่ยิ่งมายิ่งสูงแล้ว ส่วนเสี่ยเหลียนค้นพบมานานว่าแล้วว่าที่หวาเชิงกำลังพาเขาเล่นอยู่ต่างหากเขาไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือควรร้องไห้ดีในใจคิดว่า บนโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าท่าถูกต้องจริงๆนั่นแหละสำหรับคนเช่นเขาไม่ว่าท่าใดก็ผิดหมดอยู่ดีต่อไปภายหน้าคงต้องล้มเลิกความคิดจะเปลี่ยนดวงแล้วจริงๆขณะเตรียมเขย่าครั้งสุดท้ายอย่างหมดอาลัยตายอยากนั่นเองหวาเชิงกับกล่าวว่ารอเดี๋ยว เสี่ยเหลียนรู้สึกว่ามือที่กุมมือตนอยู่ต้องกดแรงขึ้นมาเล็กน้อยอีกครั้งหยุดเคลื่อนไหวจึงถามว่าทำไมเล่าหวาเชิงกล่าวที่เล่นที่จริงเกอเกอท่านนี้เหมือนท่านยังไม่ได้บอกเลยนะว่าหากท่านแพ้จะทำอย่างไร ได้ยินเขาเรียกเสี่ยเหลียนว่าเกอเกอสือเสียงเสียงกับหลางเสียงชิวก็ทำหน้าอ้ำอึ้งกันเลยทีเดียวหากบรรดาผีทั้งหลายกลับขนพองสยองเกล้ามีสองสามตัวตกใจกลัวถึงหัวหลุดร่วงลงพื้นไปเสียแล้วจะว่าไปแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆไม่ครู่อารามร้อนใจเสี่ยเหลียนจึงไม่ได้นึกถึงปัญหาข้อนี้เลยนี่นะเดิมทีเขาคิดไว้ก็คือเอาอายุขัยสิบปีตัวเองมาเดิมพันแต่อายุขัยของนางเทพช่างยาวนานนักสิบปีคงไม่มีราคาอะไรแก้วแหวนเงินทองหรือมีเสียที่ไหนการพลังเวทหรือพลังทิพย์เล่าก็ไม่มีอีกนั่นแหละผ่านไปแล้วครู่ใหญ่เสี่ยเหลียนก็ยังคิดไม่ออกมีของใดที่มาเดิมพันได้บ้างเนาะคงได้แต่ถามว่าเจ้าของบ่อนแล้ว เจ้าว่าบนตัวข้ามีของใดมีค่าพอเอามาเป็นสิ่งเดิมพันได้บ้างได้ฟังเช่นนั้นหวาเชิงก็หัวเราะข้าอย่างไรก็ได้ตัวท่านพกของใดอยู่บ้างเล่า เสี่ยเหลียนขบคิดจากนั้นกระแอมเบาๆตอบไปตามตรงข้าออกมาคราวนี้ทั้งตัวพกแค่มันโถยังกินเหลือค้างไว้ลูกหนึ่งได้ฟังฉะนั้นหวาเชิงก็ขำเพลิดเขาหัวเราะแล้วแต่ผู้อื่นแม้อยากจะหัวเราะกลับไม่กล้าหัวเราะออกมาหัวเราะเสร็จหวาเชิงก็พยักหน้าได้ฉะนั้นก็ใช้มันโถลูกนั้นเถอะหลังพูดออกมาไม่เพียงพวกผีกระทั่งเหล่าดารุณีที่ดูแลโต๊ะพนันก็พากันตะลึงลานไปหมดแล้ว นับตั้งแต่บ่อนพนันแห่งนี้เปิดมาสารพัดของเดิมพันที่ประหลาดล้ำสุดจันตินตนาการนับไม่ถ้วนล้วนมีให้เห็นมากมายทั้งอวัยวะภายในร่างกายอายุขัยความรู้สึกความรักความสามารถแต่ว่าของเดิมพันอะไรก็ไม่ประหลาดล้ำสุดจับจินตนาการเท่าวันนี้แล้วหมั่นโถที่ยังกินไม่หมดลูกหนึ่ง มันโถครึ่งลูกแม้แต่หลางเสียนชิวก็อดรนทนไหวกล่าวอย่างงงงันนี่นี่มันหมายความว่าอย่างไรความหมายของเจ้าก็คือข้ามีค่าเทียบได้กับมันโถที่ยังกินไม่หมดลูกเดียวเองนะหรือพวกผีพากันหัวเราะรั่นมีเสียงตะโกนขึ้นมาว่ามันโถลูกหนึ่งแล้วจะทำไมนับพระเจ้าได้กระไรด้วยซ้ำยังไม่รีบหุบปากอีก เสี่ยเหลียนฟังออกว่าเสียงเจ็บปวดรันทดใจนี้ก็คือเสียงของสือชิงเสียนที่อยู่ท่ามกลางพวกผีนั่นเองขณะไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีหวาเฉิงก็กล่าวว่ามาตาสุดท้ายแล้วไม่ต้องเกรงนะเสี่ยเหลียนตอบว่าข้าไม่ได้เกรงเสียหน่อยพวกเขาเขย่าสองทีโดยที่ยังคงอยู่ท่ากุมมือซ้อนกันแม้เสี่ยเหลียนจะไม่ได้เกรงแต่ฝ่ามือที่แนบติดกับถ้วยลูกเต๋ารวมถึงหลังมือที่แนบติดกับมือของหวาเฉิงก็เหมือนจะชื้นไปด้วยเหงื่อนิดๆในสุดทั้งคู่หยุดการเคลื่อนไหวเมื่อถึงเวลาต้องประกาศผลเขาก็สูดลมหายใจเบาๆก่อนแย้มฝาออก ดูลูกเต๋าออกหกแต้มทั้งสองลูกบลาวว้าวแม่เจ้าเสี่ยเหลียนระบายลมหายใจ <laughs> ไม่ได้ระเบยเสี่ยเหลียนระบายลมหายใจด้วยความโล่งอกรู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาช้อนตาขึ้นมองหวาเชิงฝ่ายหลังยักคิ้วที่หนึ่งโอ้ข้าแพ้แล้ว เสียงกล่าวยอมรับความพ่ายแพ้ของเขาถึงกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่กลับไม่มีความจริงใจเอาเสียเลยบรรดาผีห้องโถงล้วนเงียบกริบ ใครที่บ่นพึมพำอยู่ไม่รู้ว่าตานี้ไม่นับเช่นนั้นเมื่อไหร่จะนับเล่ามาตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็จนกว่าท่านผู้นี้จะชนะได้สิถึงค่อยนับ บทจะยอมให้ก็ยอมเสียเตลิดเปิดเปิงทีเดียวเชียวแต่ว่าไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเลยกรณีนางนั้นชูถ้วยลูกเต๋าขึ้นสูงขอแสดงความยินดีด้วยคุณชายท่านนี้ตานี้เป็นท่านชนะแล้วเจ้าค่ะ ผู้ชมทั้งหลายก็แสนจะเอาใจเต็มที่พากันตะโกนว่าท่านเจ้าเมืองแพ้ก็แพ้อย่างไร้ตำหนิช่างงดงามนัก ผู้ชนะเป็นผู้ท่านเจ้าเมืองสอนมากับมือที่ชนะก็เพราะท่านเจ้าเมืองสอนมาดีไง <laughs> นั่นสิวันนี้นับว่าได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆได้เรียนรู้กระบวนท่าการทอดลูกเต๋าที่ถูกต้องช่างเป็นประโยชน์มหาศาลใช้ไปสิบปีก็ยังไม่หมดไม่สิ้นช่างเป็นปูนตาวาสนาของผีอย่างข้ายิ่งนัก ได้ฟังเสียงหมู่มารร่ายรำโกลาหลจากรอบด้านเสี่ยเหลียนก็หลุดขำเห็นเขาหัวเราะหวาเฉิงก็หัวเราะออกมาเช่นกันแล้วขยับม่านผ้าโปร่งเบาๆเวลานี้เองหลังเฉินเชียวอยู่ข้างบนก็เอ่ยว่าในเมื่อเจ้าแพ้แล้วก็สมควรปล่อยข้าลงไปแล้วกระมังหวาเฉิงยังคงจ้องหน้าเสี่ยเหลียนพร้อมกับยิ้มไปด้วยไม่เปลี่ยนเพียงชูมือขึ้นสะบัดเบาๆทีหนึ่งไม่ได้เหลียบแลขึ้นไปแม้แต่น้อยหลังเฉินเชียวก็ตกลงมาอย่างแรงเดี๋ยวนั้นเสียงดังปลักเสียจนเสี่ยเหลียนตากระตุกสื่อชิงเฉียนไม่อาจเปิดเผยตัวตนยังโผล่เข้ามาไม่ได้เสี่ยเหลียนยังหมุนตัวกลับไปและก้มตัวลงไปดูเขาเจ้าไม่เป็นไรกระมัง หลางเฉียนชิวยักแย่ยักยันลุกขึ้นมาพลางตบฝุ่นตามเนื้อตามตัวไม่เป็นไรขอบคุณท่านแล้วที่เขาให้ท่านเข้าไปใกล้จะต้องเป็นเพราะคิดหาวิธีโกงเพื่อท่านแพ้เป็นแน่ดีนะที่ท่านชนะเสี่ยเหลียนคิดในใจเจ้าผิดแล้วหากไม่ใช่เพราะเขายอมให้ข้าเล่นไปจนชั่วฟ้าดินสลายไม่วันชนะจนได้ตัวเจ้ากลับมาแน่ขณะกำลังคิดคิดอยู่แล้วอยู่แต่แล้วเขาพลันได้เสียงกรุ้งกิ้งดังขึ้นจากนั้นรอบด้านก็อื้ออึงไปด้วยเสียงอุทานอย่างตกใจเสี่ยเหลียนเงยหน้าไปดูที่แท้เป็นหวาเชิงกำลังเดินออกจากหลังม่านแดงในที่สุดยามปรากฏกายด้วยร่างเด็กหนุ่มก่อนหน้านี้หวาเชิงมักรวบผมไพร่เอียงมาข้างหนึ่ง แต่เวลานี้ผมดำกลับถูกปล่อยให้ยาวสยายและเมื่อขับเน้นด้วยอาภรณ์สีแดงสดจึงทำให้ในความหล่อเหลาเป็นสง่านั้นมีความเย้ายวนของปีศาจรูปงามแผ่ออกมาอย่างเต็มที่แต่ทางฝั่งขวาถักผมเป็นเปียเส้นเล็กๆไว้เส้นหนึ่งแล้วใช้ลูกปัดทำจากปะการังสีแดงผูกชายห้อยไว้เลยทำให้ดูแฝงความขี้เล่นอยู่หน่อยๆเกราะข้อมือเป็นเงินโซ่ที่รองเท้าเป็นเงินสายคาดเอวก็เป็นเงินที่เอวห้อยดาบโค้งยาวเรียวบางเล่มหนึ่งทรงโค้งบนดูแปลกตายิ่งนักนี่ก็ทำจากเงินเช่นเดียวกัน ฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์นั่นเองตัวดาบยาวเรียวตัวคนก็สูงเพรียวเขายืนเอนตัวเล็กน้อยอยู่หลังม่านผ้าโปร่งสีแดงที่เปิดไว้ครึ่งหนึ่งเอามือกอดอกใบหน้าคล้ายยิ้มคล้ายมายิ้มเกอเกอท่านชนะข้าแล้ว ซื่อเหลียนย่อมรู้แก่ใจว่าไม่ครู่เกิดอะไรขึ้นเจ้าอย่าล้อข้าเล่นเลยเขากล่าวอย่างจนใจหวาเชิงยักคิ้วเปล่าเลยข้าจะล้อท่านเล่นได้อย่างไรกัน ส่วนพวกผีอยู่ด้านล่างคึกคักกันอย่างที่สุดพุ่งพล่านราวกับน้ำเดือดก็ไม่ปานพากันตื่นเต้นเป็นการใหญ่รอบกระซิบแก่กันไม่หยุดไฉนวันนี้ท่านเจ้าเมืองเปลี่ยนโฉมอีกแล้วตายตายหน้าใหม่นี้ท่านเจ้าเมืองหล่อจนข้าอยากตายเลยทีเดียวทั้งดูขบปอดทั้งเร้าใจเสียเหลือเกินตายเตยไรเล่าเจ้าไม่ตายไปแล้วเหรอนางเท่า จบตอนครับขอบคุณครับ